อรุณสวัสดิ์นะครับ อรุณสวัสดิ์ครับพี่ๆนะครับ วันนี้มาสายนิดนึงนะครับ วันนี้น้องเพิ่งไปเอาจากที่คลังมาเลยนะครับ วันนี้จัดให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ กับของหลวงปู่ศิลานะครับ ของหลวงปู่ศิลานะครับ เป็นรุ่นนะฮะเจ้าสัวเหนือดวงนะครับ เจ้าสัวเหนือดวงนะครับ ที่พุทธาภิเษกเมื่อปีที่แล้วนะ วันที่ 8 เดือน 8 นะครับ และก็ 88 เกจิคณาจารย์ที่วัดพระธาตุพนมนะฮะ พุทธาภิเษกนะฮะ สองสามวาระพี่ชายนะฮะ ทั้งธรรมอุทยาน แล้วก็นะครับที่วาระสุดท้ายก็คือนะฮะวัดพระธาตุพนมนะครับ พุทธาภิเษกสองแผ่นดินนะพี่นะ และก็เกจิคณาจารย์นะ 88 เกจิครับนะฮะร่วมพุทธาภิเษกพี่ชาย วันนี้นะฮะน้องไปหาจับและคัดมาให้พี่นะคัดมาให้สวยๆกับงานเนื้อดำใบลานงานหน้ากากทองฮะโอ้โหหน้ากากชุบทองนะพี่นะ เดี๋ยวมาลองรับชมดูนะครับ วันนี้นะครับจัดมาให้ประมาณเกือบ 20 องค์นะพี่นะน้องเพิ่งแปะเลขนะฮะแปะเลขซีลเสร็จเมื่อสักครู่เลยนะฮะเดี๋ยวมาลองรับชมรายการแรกกันเลยนะครับ รายการแรกครับนะ น้องขอมาเป็นพิมพ์เล็กก่อนแล้วกันนะฮะขอพิมพ์เล็กก่อนแล้วกันนะครับเอ้ยพิมพ์กลางนะฮะพิมพ์กลางรุ่นนี้จะมีพิมพ์กลางแล้วก็พิมพ์ใหญ่นะฮะที่เป็นงานหน้ากากนะครับนี่ฮะมาองค์นี้กันเลยพี่ชายนะครับนี่ฮะองค์แรกนะ องค์ละ400 บาทนะพี่นะ องค์ละ400 บาทนะครับนะ ทุนมาสูงนิดนึงพี่นะรุ่นนี้รุ่นเก่านะครับ ด้านหลังนี่คือลายมือจากหลวงปู่นะ เลขโค้ดองค์นี้นะครับนะหมายเลข271ฮะหมายเลข271นะพี่นะ องค์แรกนะครับของหลวงปู่นะครับของหลวงปู่เรานะครับ ปู่ศิลานี่ฮะกล่องแบบนี้นะพี่นะนี่ฮะเจ้าสัวเหนือดวง2แผ่นดินนะฮะมหาวิธีมงคลวัดพระธาตุพนม88เกจิคณาจารย์นะครับ วันที่8เดือน8นะครับนี่คือลายมือหลวงปู่นะพี่นะแล้วก็มาทำด้านหลังเนี่ยฮะนี่ฮะ88เกจินะเป็นพุทธาภิเษกที่น่าจะยิ่งใหญ่ที่สุดในปีที่แล้วนะครับนะสองวาระนะครับสองแผ่นดินนะครับไทยลาวครับนี่ฮะรายการที่1ครับ271นะพี่นะ รายการนี้นะครับนะ400 บาทนะครับ400 บาทจับคู่พี่นะลองคำนวณไปหนึ่งนะจับคู่ได้อันนี้จับคู่ได้ประมาณ600พี่นะจับคู่ได้ประมาณ600รายการถั่วให้นะครับนะนี่ฮะคู่ละ600พี่นะองค์เดียวอันนี้องค์เดียว350แล้วกันนะองค์เดียว350แล้วกันนะพี่นี่ฮะรายการที่1นะครับต่อมารายการที่2เลขโค้ดเบอร์127นะฮะรายการที่2เลขโค้ดเบอร์127นะฮะนี่ฮะรายการที่2นะไม่ได้เลขโค้ดเบอร์อยู่ตรงนี้นะพี่นะนี่เห็นไหม นี่ฮะรายการที่2เลขโค้ดเบอร์127นะครับองค์ละ350 บาทนะฮะ นะฮะ แต่องค์ใหญ่400อันนี้310เนี่ยดูไปแล้วพี่ดูไปราคาแล้ว นะฮะ นี่ฮะ350นะยกคู่ได้พี่นะยกคู่600ได้นะหรือพี่ๆเอาใหญ่องค์ใหญ่จัมโบ้จะ400นะฮะแต่จับคู่ให้เท่ากันจับคู่ให้เท่ากันถั่วให้นะครับกำไรนิดเดียวพี่กำไรนิดเดียวนะฮะนี่ฮะรายการที่2นะการันตีพระแท้นะครับนะพระแท้แน่นอนนะฮะจากของน้องนะครับต่อมาฮะรายการที่3ครับรายการนี้เลข code number 337ฮะ รายการนี้เลข code number 337นะฮะ นี่ฮะ นะสวยๆเลยพี่ชายนะครับรายการที่3นะฮะเลข code number 337นะฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่4ฮะรายการที่4รายการนี้เลข code number 213นะครับ213นะพี่นะนี่ให้ดูว่าครบเลยนี่ฮะ กล้องนี่ นะการตีแท้แน่นอนครับพี่ชายนะครับนี่ฮะรายการที่4 213มาเลขโค้ดนะฮะ ต่อมารายการที่5ครับ รายการที่5เลข code number 263ฮะ รายการที่5เลข code number 263ฮะ นี่ฮะรายการที่5นะครับเลข code number 263นะครับ สวยงามพี่ชายนะครับรายการที่5ต่อมารายการที่6ครับเลข code number 177ครับ รายการที่6เลข code number 177ครับ นี่ฮะ นี่ฮะรายการที่6เลขโค้ดเบอร์177นะครับ ต่อมาฮะรายการที่7นะครับรายการที่7เลข code number นี่ครับ340นะฮะรายการที่7เลข code number 340นะฮะ นี่รายการที่7นะฮะเลข code number 340นะพี่นะ นี่ฮะรายการที่7นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะฮะรายการที่8นะครับรายการที่8เลข code number 438ฮะ รายการที่8เลข code number 438ครับ นี่ฮะ สวยๆเลยนะพี่นะสวยๆเลยนะครับเนื้อดำใบลานนะครับ หน้ากากยุบทองหน้ากากทองคำฮะ นี่ฮะรายการที่8นะครับเลข code number 438นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะฮะรายการที่9รายการที่9นะครับนะเป็น นี่อีกองค์ฮะองค์ นี่องค์นะฮะ นะพี่ นะนี่รายการที่9องค์สุดท้ายนะครับเลขค้นเบอร์261พี่นะเลขค้นเบอร์261นะพี่นะรายการที่9นะครับเลขค้นเบอร์261นะครับสวยๆเลยพี่ชายนะครับลองเลือกชมดูนะครับนะลองเลือกชมดูนี่ฮะ รายการที่9 261นะครับ งามๆนะครับรายการที่9พี่ชายนะครับ มาดูกันต่อนะครับรายการที่10มาเป็นจัมโบ้นะครับ รายการที่10มาเป็นจัมโบ้พี่ชายนะครับจัมโบ้อันตรงนี้ เลข code number ตองหนึ่งฮะ จัมโบ้องค์นี้เลข code number ตองหนึ่งฮะรุ่นนี้จะมี3พิมพ์นะพิมพ์น้อยเลยพิมพ์เล็กนะฮะเนี่ยเล็กประมาณนี้พี่ชายนี่พิมพ์เล็กนะแล้วก็มาเป็นพิมพ์เนี่ยเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี่ นะครับแล้วก็มาเป็นจัมโบ้มี3พิมพ์นะฮะแต่รุ่นเดียวกันนะพี่ชายนะฮะเวลาลุ้นนะฮะจะเป็นลุ้นกล่องเดียวกันเลยนะครับ นี่ฮะ รายการนี้ตองหนึ่งนะครับขอที่600 บาทนะครับตองหนึ่งผมขอที่600 บาทนะครับรายการที่10นะฮะ ต่อมารายการที่11นะฮะเลขค้นเบอร์484นะครับโอ้400นะพี่จัมโบ้400นะครับ นะฮะการันตีพระแท้นะครับนะพุทธาภิเษก88เกจินาคณาจารย์นะครับเสกที่วันที่8เดือน8นะครับ นี่ฮะ รายการที่11นะครับ400 บาทนะครับนะเลขค้นเบอร์484พี่ชายนะครับสามารถจับคู่ได้นะครับสามารถจับคู่กับองค์เล็กได้นะครับจะคิดเพียงแค่600ไปผมถั่วเท่าทุนให้นะครับจะจับคู่นะครับคู่ละ600 บาทนะครับต่อมาครับพี่ชายนะฮะเลขค้นเบอร์295นะครับ เลขค้นเบอร์295นะครับรายการนี้พี่รายการที่12ฮะ295นะครับรายการที่12นะครับนี่ฮะ นี่ครับจัดให้พี่ชายนะฮะรายการที่12นะครับ ต่อมาครับรายการที่13ครับรายการที่13เลขค้นเบอร์406ฮะ รายการที่13เลขค้นเบอร์406ฮะ นี่ฮะ13เลขค้นเบอร์406นะพี่นะ รายการที่13นะครับนี่ฮะ ต่อมารายการที่14ครับรายการที่14เลข code number นะครับ330ฮะ รายการที่14เลข code number 330พี่นะฮะรายการที่14นะครับเลข code number 330นะฮะ นี่ฮะรายการที่14นะฮะ ต่อมารายการที่15ครับรายการที่15เลข code number 268นะฮะ รายการที่15เลข code number 268นะฮะ นี่ครับรายการที่15นะครับเลข code number 268นะครับ15 นี่ครับ15เลขโค้ดเบอร์268นะครับต่อมารายการที่16ครับรายการที่16เลขโค้ดเบอร์495รายการที่16เลขโค้ดเบอร์495ครับ นี่นะครับรายการที่16นะครับเลขโค้ดเบอร์495นะครับ นี่ครับสวยๆเลยรายการที่16นะครับ ต่อมารายการที่17ครับรายการที่17เลขโค้ดเบอร์409รายการที่17เลขโค้ดเบอร์409ครับ รายการที่17นะครับเลขโค้ดเบอร์409นะครับ นี่ นี่สวยๆเลยนะฮะต่อมารายการที่18นะครับรายการที่18นะครับเลขโค้ดเบอร์389ครับ รายการที่18เลขโค้ดเบอร์389ครับนี่ฮะ รายการที่18นะครับเลขโค้ดเบอร์389นะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวผมเรียงแป๊บนะครับเรียงแป๊บนึงพี่นะ ต่อไป18แล้วนะพี่นะ ผมเรียงแป๊บนะครับ ต่อมารายการที่ 19นะครับ19เลขโค้ดเบอร์378นะฮะ19เลขโค้ดเบอร์378นะฮะนี่19นะครับ เลขโค้ดเบอร์378นะฮะ19นี่ฮะ ต่อมารายการที่20นะฮะรายการสุดท้ายนะครับรายการที่20รายการสุดท้าย รายการที่20นะฮะเลขโค้ดเบอร์138ครับรายการที่20เลขโค้ดเบอร์138ครับนี่ฮะรายการ20นะพี่นะ เลขโค้ดเบอร์138นะครับ ต่อมารายการสุดท้ายครับ รายการสุดท้ายเลขโค้ดเบอร์117ฮะ รายการสุดท้ายเลขโค้ดเบอร์117ครับรายการที่21นะครับใช่ไหมพี่นะ21นะครับเลขโค้ดเบอร์117ครับนี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์117ครับพี่รายการ21นะครับโอ้โหนะวันนี้จัดให้เลยพี่จำๆเลยคัดมาให้เลยนะครับแต่พี่น้องไม่ทันเมื่อปีที่แล้วนะครับน้องไปหาปิดมาให้ได้นะครับโอ้โหนะไม่ใช่เจ้าเดียวนะพี่นะปิดมา 5-6 เจ้าเลยพี่นะครับ ยังไงวันนี้ก็ฝากขอบพระคุณนะพี่ท่านที่ติดตามด้วยนะกันนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ